จังหวัดพังงาจัดการแข่งขันขูดมะพร้าวด้วยกระต่าย สร้างสีสันในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเน้นขูดมะพร้าวให้ได้มากที่สุดในเวลาที่กำหนด ผลทีมจากอำเภอตะกั่วป่าชนะทั้งสองทีม ที่เวทีมัจฉากาชาดภายในงานกาชาดจังหวัดพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการจัดการประกวดการแข่งขันขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายแบบโบราณ โดยมีผู้เข้าประกวดการแข่งขันเป็นระดับมือหนึ่งของแต่ละอำเภอในการขูดมะพร้าวที่มีอยู่ทุกมุมเมืองของจังหวัดพังงา การประกวดการแข่งขันขูดมะพร้าวในครั้งนี้ได้สร้างความสนุกสนานและเพิ่มสีสันภายในงานกาชาดซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดพังงาเป็นอย่างมาก สำหรับการขูดมะพร้าวเน้นให้ได้ปริมาณมากที่สุดในเวลาที่กำหนด เนื้อมะพร้าวขาวสะอาด แต่ละทีมกำหนดให้มีสองคน และสามารถผลัดเปลี่ยนกันได้ผู้สมัครทั้ง สิบหก ทีมของแต่ละอำเภอ ซึ่งแบ่งเป็นทีมชายและทีมหญิงต่างก็โชว์ความสามารถในการขูดมะพร้าวภายในเวลากำหนด สาม นาทีอย่างสนุกสนาน โดยผลการแข่งขันทีมจากอำเภอตะกั่วป่าชนะการขูดมะพร้าวครั้งนี้ทั้งทีมชายและทีมหญิง ด้วยปริมาณมะพร้าว หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม และ หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์ กิโลกรัมตามลำดับ พร้อมรับรางวัลจากนายสุภชัยเหลืองแสงทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา สำหรับการแข่งขันขูดมะพร้าวในครั้งนี้ นอกเหนือจากความสนุกสนานแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษให้ลูกหลานได้ดูด้วย เพราะเริ่มหาชมได้ยาก จากเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่บางคนเริ่มซื้อกะทิสำเร็จรูปเป็นกล่องมาใช้ปรุงอาหาร
อำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอเกาะยาวอำเภอตะกงอำเภอคุระบุรีเชิญเลยครับ
ท่านผู้เชิญให้ลงก่อนลง เดี๋ยวข้ารถไปแวะคาราโอเกะ
เนี่ยที่สาม
ท่านรองวัดตะเกียเลยจ้า
อ่าตอนนี้